มาร้านเต้าหู้100 ปีของดีเมืองขอนแก่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้วิถีคนบ้านทุ่งมีโอกาสมา จังหวัดขอนแก่นครับ มาเมืองขอนแก่น และก็ได้มีโอกาสมา ร้านน้ำเต้าหู้ ของดีเมืองขอนแก่นครับชื่อร้านน้ำเต้าหู้ร้อยปีของดีเมืองขอนแก่นนะครับ เนื่องจากว่าร้านนี้เพิ่น อยู่คู่เมืองขอนแก่นมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ เป็น น้ำเต้าหู้แบบต้นตำรับนะสูตรดั้งเดิมอีหลีนะครับ ยังใช้วิธีการ ต้มด้วยถ่าน โดยเฉพาะเพิ่นบอกว่าใช้ถ่าน
อะไรนะ
กะลาบักพร้าวนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับ
ไม่เอาหวานหวานน้อยมีไหม
คุณรัชนก ตุ้มมุกดากรนะครับเพิ่นเป็น
ไม่มีฟองครับ
ภรรยาของเจ้าของบ้านนะครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ พูดคุยกันเป็นกันเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้ ถ่าย บรรยากาศภายในร้าน แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เพิ่นต้มน้ำเต้าหู้นะครับ อันนี้ก็นำมาฝากพี่น้องกันนะครับ ถ้าหากพี่น้องอยากสิมาลองชิมนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนนสามัคคีอุทิศ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เจ้าของร้านเพิ่นก็พูดคุยเป็นกันเองครับ ในช่วงท้ายๆก็มีการพูดคุยบรรยากาศการพูดคุยให้พี่น้องได้ฟัง เพิ่นเว้าเพิ่นจาให้สู่ฟังเนาะ ประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะครับ เป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็บรรจุขวดอย่างดีครับ เป็นสูตรแบบดั้งเดิม บ่มีการผสมส่วนผสมอื่นๆ มีน้ำเต้าหู้ล้วนๆนะครับ แต่ก็มีในรสชาติต่างๆที่หลากหลายให้ได้ ชิมกันนะครับ
แรกเลย
ไม่มีกูขอให้ช่วยก่อน
นิดๆหน่อยก็ยังดีโอ้โห
มันได้ภูมิใจไง มันช่วยได้ช่วยคนมันภูมิใจ
ไอ้ พวก
อันนี้กี่ปีแล้ว
ร้านเนี่ยโอ้นานแล้ว ตอนนั้นไฟไหม้นี่อันนี้เพิ่งมาทำปีพ.ศ.
ค่าประมาณ
2521นี่
มาทำใหม่
เออตรงเนี้ยทำตรงปลูกตรงเนี้ยหนีไฟแล้วมาทำใหม่ว่าจะสร้างชั่วคราว
อืม ครับ
มันไม่ได้ชั่วคราวคิดเลยไม่ทำต่อเลย
อยู่ได้
ใช่ ก็อยู่ต่อไปเลย แกหนีไฟสองครั้งอ่ะ
รุ่น นี่
หนีจากนี่เราไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็หนีจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้นี่ที่ตัวเองไง
กลับมาที่ตัวเอง
รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
รุ่นอากงรุ่นอันที่ทำนี่รุ่นหลานแล้ว
รุ่นหลานแล้ว
ใช่รุ่นหลาน
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามรุ่นที่สามก็70 80กัน
<laughs> คู่เมือง
มันก็นานแล้วเนาะ
คู่เมืองขอนแก่นแล้วนะ
ใช่แต่ก่อนขายเต้าหู้แผ่นไม่ได้ขายน้ำเต้าหู้ ขายเต้าหู้แผ่นตลาด
อ๋อ ครับ
ขายเต้าหู้แผ่นตอนหลังนี่เพิ่งมาขายน้ำได้40-50 ปีนี้เอง
อืม
50แต่ก่อนขายแรกๆก็ขาย10 บาท20 บาท
ครับ
เขากระป๋องมาซื้อ แค่นั้นแหละ แล้วตอนหลังมาช่วงชีวจิตปีชีวจิต
ครับ
ขายดีนะตั้งแต่นั้นแหละคนเริ่มรู้
อืม อืม
ใช่แต่ทีนี้พอน้ำเต้าหู้ขายดีเต้าหู้แผ่นก็ทำไม่ไหวเลยเหนื่อยอากงอาม่าแกก็ป่วย
เอาในก่อนแล้วถ้าเป็นเต้าหู้แผ่น
ใช่เต้าหู้แผ่นตั้งแต่มาบล็อกอ่ะ บล็อกยังเก็บไว้อยู่
อืม อืม
บล็อกเต้าหู้
นี่ไงบอก
อืมอืม
ใช่ ไว้ ไอเฮียไม่ทิ้งอันนั้นแผ่นๆเป็นไม้สักด้วยหนู
อืม แต่ตอนนี้คือไอ้ตัวนั้นเราไม่ได้ทำแล้วเราทำเป็นน้ำอย่างเดียว
ไม่ได้ทำก็เก็บไว้เป็นอนุรักษ์ไงได้หวงไว้
ครับ ครับ
ไม่ให้ใคร มันมีอาชีพเก่าแต่ดั้งเดิมพ่อแม่
อาชีพ วิชาชีพเนาะ
โม่ก็เก็บไว้
ครับ
โม่เก่า
อ๋อตัวนี้เป็นโม่
โม่เก่าตัวนี้โม่ใหม่ โม่เก่าตัวนี้นานแล้วเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยไม่ใช่ตั้งแต่สมัยโม่มือสมัยโม่มือช่วงเครื่องนั้นโดนไฟไหม้มั้ง
อืม
เครื่อง
เนี่ยตัวนี้ก็40 ปีแล้ว โม่บดถั่วเหลือง